สอนตีความท้าทายราชันก็อบลินอย่างง่าย ความท้าทายมาพร้อมการเปิดขายบัตรทองคำ skin ราชันก็อบลินจะเป็นรางวัลขั้นแรกของบัตรทองคำคุณสามารถซื้อบัตรทองคำราคาถูกกว่าในเกม ได้ที่เว็บ Supercell Store แก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายแล้ว ถ้าอยากสนับสนุนแก้ว อย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมบัตรทองคำนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง เราจะได้โจมตีด่านเขาวงกตโดยวิธีที่แก้วสอนนะครับ เป็นวิธีที่ทำ3ดาวได้ชัวร์มากๆเลยนะครับ แก้วลองหลายวิธีแล้วนะครับ ก็มักจะไม่ทันเวลา เอาละเดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย แก้วจะบอกจุดที่เราจะปล่อยน้ำยากระโดดก่อนนะครับ ว่าจะปล่อยตรงไหน จุดแรกเลยนะครับ เป็นจุดด้านซ้าย ให้ชมนะครับ ดูกำแพงด้านในที่เป็นสีฟ้านะครับ ด้านซ้ายสุดเลยนะครับ ที่อยู่ด้านล่างสุดเลย นับมา3ต้นนะครับ เราจะปล่อยลงไป1ขวดตรงนี้เลย ก็จะเป็นการเปิดกำแพงลงไปด้านในได้นั่นเองและอีกหนึ่งจุดนะครับ เราจะปล่อยลงไปด้านบน ระหว่างป้อมเอ็กโบและที่เก็บน้ำม่วงนั่นเอง โอเค เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะโจมตีได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโจมตีในตาที่2ต่อนะครับ โดยมาถึงเนี่ยเราจะต้องเข้าไปนะครับ โดยเราจะเข้าไปให้ปล่อยคิงลงไปด้านขวาที่ป้อมเอ็กโบนะครับ เราปล่อยคิงลงไป1ตัว เราปล่อยราชันก๊อปปี้ลงไป คิงจะเข้าไปนะครับ เรามาด้านขวา ปล่อยก๊อปปี้ลงไปที่ขุดเจาะทองคำ2ตัวเลย และใช้สายฟ้า2ขวดครับลงไปที่ขุดเจาะทองคำแล้วปล่อยมินเนี่ยนลงไปด้านขวาของเพชรนะครับ แล้วก็ปล่อย1ตัวนะครับลงไปที่ป้อมเอ็กโบตรงนี้เลย คิงจะมาโจมตีกับ ป้อมมอต้านะครับ เราใช้อาคมเรียกกลับลงไปเลย แล้วก็ไปที่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้เราจะปล่อยคิงลงไป ปล่อยคิงปุ๊บใช้ท่าไม้ตายเลยนะครับ ปล่อยคิงใช้ท่าไม้ตายเลย แล้วก็จะใช้อาคมเรียกกลับนะครับ เมื่อทางฝั่งของด้านซ้ายด้านขวานะครับ ที่เป็นหอคอยอาคมพังลงไป เราจะเข้าไปนะครับ โอเค คิงจะถูกโจมตีมานะครับ เราใช้ อาคมเรียกกลับลงมาเลย แล้วก็เราจะไปด้านล่างกันนะครับ ตรงนี้ให้ปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับ ลงไปที่ขุดเจาะ ทองคำเลยนะครับ แล้วก็จะโจมตีรอให้มันพังลงไปนะครับ เราจะใช้ น้ำยากระโดดครับ ลงไปที่เราบอกไปนะครับ ด้านซ้าย แล้วก็ปล่อยคิงนะครับลงไปด้านขวา ที่ป้อมเอ็กโบเลย โอเค ยักษ์ใหญ่จะมานะครับ เราใช้กระโดดลงไปเพิ่มด้านบนเลย คิงจะเข้าไปนะครับ คิงจะตายลงไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ปล่อยมันไปเนาะ โอเค คิงสามารถที่จะหลบมาได้นะครับ แล้วก็เราได้มาเกิน 50% เนี่ย ให้ไปด้านขวานะครับ ตรงนี้จะมีป้อมเทสลาให้ปล่อยสายฟ้าลงไป1ขวดเลย และกลับมานะครับ คิงกับยักษ์ใหญ่จะไปด้านบนครับ และคิงก็จะไปด้านบนนะครับ อาจจะถูกป้อมเอ็กโบยิงตาย ก็ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่ายักษ์ใหญ่ตัวเดียวสามารถที่จะโจมตีที่เหลืออยู่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีกับดักระเบิดยันครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่องเดียวนั่นเอง จะมีแค่สปริงแล้วก็ระเบิดลูกเล็กนั่นเอง ยักษ์ใหญ่จะเข้าไปนะครับเราจะลงมาด้านล่าง ยักษ์ใหญ่จะค่อยๆลงมานะครับแล้วก็จะมาที่ปราสาทแคนครับฐานแคนนะครับแน่นอนครับว่าเราเล่นด่านกอบบินครับก็จะเจอกับกอบบินเฝ้าแคนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เรามียักษ์ใหญ่นะครับยักษ์ใหญ่จะมีออร่าที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายให้กับทหารที่เข้ามาในรัศมีนะครับก็จะตายลงไปนั่นเอง อันนี้คือข้อดีของยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับที่เราได้ใช้กันครับจากนั้นเราจะเหลือ2สิ่งก่อสร้างครับที่อยู่ด้านขวานะครับก็จะเป็นที่เก็บน้ำดำแล้วก็ที่เก็บน้ำม่วงครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวความท้าทายราชันก็อบลินได้แล้วนะครับยังไงคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ดูตรงไหนไม่เข้าใจสามารถที่จะดูใหม่ได้นะครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับแก้วลองหลายวิธีแล้วนะครับแล้วก็ไม่ทันเวลาตลอดเลยครับแต่วิธีนี้ถ้าลงดีๆครับเราจะทันเวลาและทหารก็จะเหลือด้วยนั่นเองเรียบร้อยนะครับเราก็ได้มา3ดาว 100% เต็มหวังว่าผู้ชมจะเอาสูตรที่แก้วเนี่ยสอนนะครับเอาไปใช้และเก็บ3ดาวกันได้นะครับ